ห่วงยางอเนกประสงค์ยิงได้ อ่าจับได้แล้วสุดยอดมาก
กัปตันปูปู
กัปตันปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน เด็กๆไม่ต้องเป็นห่วงปูปูจะเอาดินน้ำมันของแอบบูกลับมาให้ได้
กัปตันปูปู
สู้สู้สู้นะ
กัปตันปูปู
อ้าวกัปตันปูปูสวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าทุกๆคน ฮะเรือหายไปแล้วช่างเถอะตามหาต่อแล้วเปิดเครื่องตรวจจับเรดาร์ปูนปูน ล็อกเป้าหมายหาเจอแล้วปูนปูน แย่แล้ว กัปตันปูปูทำการสลับโหมด ปลาแย่งอาหารกันเพียบ มองไม่เห็นดินน้ำมันแอปบูเลย รู้แล้วต้องใช้เครื่องยนต์ดูดอาหารปลาออกไปให้หมดก่อนทีนี้ก็หยิบดินน้ำมันได้สะดวกแล้ว ติดเครื่องเทอร์โบ ฉันต้องดูดอาหารปลาให้หมด ปลาน้อยจ๋ารีบมากินอาหารเร็วเข้า เฮ้ยปลาน้อยจ๋าพวกเธอลิ้มรสชาติอยู่นี่นะฉันจะไปเอาดินน้ำมันคืนมา โอ้ยังมีปลาอีกสามตัว ฮายที่นี่มีอาหารอร่อยนะ ปลาน้อยจ๋าอย่าเพิ่งไป แย่แล้วดินน้ำมันและปลากำลังถูกดูดเข้าท่อระบายน้ำไปแล้ว ห่วงยางอเนกประสงค์หดตัว อ้าปลาน้อยอันตราย ห่วงยางอเนกประสงค์ยิงได้ อ่าจับได้แล้วสุดยอดมาก ขอบใจนะ ปลาน้อยจ๋าเวลาเล่นต้องระวังด้วยนะ
ปูปูกลับมาแล้ว
กัปตันปูปูสำเร็จภารกิจแล้ว เฮ้ย อ้า
หา
ใกล้จะตกลงมาแล้ว
เฮ้ยดูฉันให้ดี
ทำได้ดีมากบ๊อบบี้ เฮ้ยสำเร็จแล้ว
นั่นไงกัปตันปูปูมาแล้ว
กัปตันปูปูมาถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
กัปตันปูปูฉันทำโมเดลเครื่องบินของคุณตาค้างอยู่บนนั้นแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งร้อนใจไปบ๊อบบี้กัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูนเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ ล็อกตำแหน่งเป้าหมายฉันจะเก็บมันลงมาให้เองปูนปูน ฮะแย่แล้วฝนตกหนักมากเลยกู้ภัยยากขึ้นคูณสอง
ปูปู
เรื่องจิ๊บจ๊อยแค่นี้โค่นฉันไม่ได้หรอก ฮะเออ วันนี้ลมแรงซะจริง แย่แล้ว
โมเดลเครื่องบินปลิวไปแล้ว
อ๋อ
อย่าใจร้อน มือช่วยเหลือของกัปตันมาแล้วมือจับยึดเกาะ
มือใหม่ของกัปตัน
แย่แล้ว
ฝนแรงจริง
อ๋อ
ว้า
ว้าวคุณตาเฟี้ยวมาก
ว เฮ้ระเบิดเลย
คุณตาทอมฮะแต่ก่อนเคยเป็นนักบินเหรอสุดยอดไปเลยฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเกษียณมาหลายปีแล้วอีหนู
นั่นสิ
โมเดลเครื่องบินนี้เป็นของรักของคุณตาทอม
อ๋อเอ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 อ
กัปตันปูปูฉันจะช่วยหยุดโมเดลนั่นเอง
ฮะ งานนี้เหนื่อยหน่อยนะบ๊อบบี้ มาสู้สิ
ลุยเต็มที่เลย
เก่งมากเลยบ๊อบบี้ ฮะฉันลองอีกครั้งนะเฮ้ย ฮะ
หา
ใกล้จะตกลงมาแล้ว
อ๋อเออเออ
เฮ้ยดูฉันให้ดี
ทำได้ดีมากบ๊อบบี้ เฮ้ยสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
เฮ้ยรอยยิ้มของทุกคนมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุน
ฉันขอบใจนายมากนะกัปตันปูปู
ผมขอโทษนะฮะคุณตาทอม
อ๋อฮ่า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 ไม่เป็นไรจ้าโมเดลเครื่องบินอันเนี้ยฉันยกให้หวังว่าเธอจะได้เป็นนักบินตัวจริงเสียงจริงนะ
ฮะ คุณตาทอมฮะ
ถ้าฉันได้บินอีกสักครั้งก็คงจะดีสินะ ฮ่าฮ่า
กัปตันปูปู
ฮะ
นายช่วยให้คุณตาทอมบินได้อีกครั้งไหม
ไม่มีปัญหาบ๊อบบี้เรื่องแบบนี้กัปตันปูปูถนัดที่สุดแล้วปุนปุน เฮ้เฮ้การแสดงบินผาดโผนของคุณตาทอมกับบ๊อบบี้เริ่มต้นณบัดนี้ปุนปุน
ไอ้โย ฮ่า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 
เจ๋งสุดเลย นายน้อยบ๊อบบี้
บินหลบหลีกสิ่งกีดขวาง เหินฟ้า
อัดฉีดพลังเทอร์โบ เครื่องเทอร์โบเร่ง speed ชี่ชี่เธออธิบายเหตุการณ์หน่อยสิ
เมื่อวานฉันสวมรองเท้าเต้นของดีซี่
ฮะ
เพราะฉันอยากเต้นเก่งเหมือนดีซี่นะ
ฮะ
ฉันเลยสวมรองเท้าเต้นวิเศษ ต่อมาฉันก็ได้ยินเสียงแปลกๆในห้อง ฉันก็เลยวางรองเท้าไว้บนพื้นน่ะ ฉันเปล่าขโมยรองเท้าดีซี่จริงๆนะ
เออ ชี่ชี่ฉันเชื่อใจเธอ เสียงที่เธอได้ยินเป็นเสียงแบบไหนเหรอ
เสียงก็ประมาณนี้นะ ก้า ก้า
เออ ระบบแยกแยะเสียงทำงาน ใช่เสียงนี้หรือเปล่าชี่ชี่
ใช่ เสียงแบบนี้เลย
มันขโมยรองเท้าดีซี่สินะ
พวกเราไปดูก็รู้เอง ปูนปูน เปิดระบบแยกแยะเสียง ล็อกเป้าหมายที่มาของเสียงปูนปูน อ๋ออยู่ตรงนั้น
ปูปู นายหาเจอหรือยังอะ
เบาเสียงหน่อยสิ หาเจอแล้ว
โหสูงชะมัด ฉันหยิบไม่ถึงหรอก
ฉันจัดการเอง เปิดอุปกรณ์ไฮเทค ยิงลวดสลิง
ฮะอีกาคาบรองเท้าไปแล้ว
ผู้หมวดปูปูจะทำยังไงดี
เออ
ในตอนนี้ฉันจะต้องแปลงร่างณบัดนาว
ว้าว
กัปตันปูปู กัปตันปูปูปฏิบัติการปูนปูน อีกาน้อยหยุดเดี๋ยวนี้นะ ปืนไล่ล่าหลายฟังก์ชันยิง อีกาน้อยคล่องแคล่วเชียว เฮ้อฉันไม่แพ้หรอก อ้าออกไม่ได้แล้วแกฉลาดนักนะฉันไม่มีวันถูกขังในนี้หรอกนะ ดูฉันนี่ อัดฉีดพลังเทอร์โบ เครื่องเทอร์โบเร่ง speed ว้าว มีแต่ของระยิบระยับทั้งนั้นเลย เออ ฉันรู้แล้วทำไมเธอขโมยรองเท้าดีซี่ อีกาน้อย ฉันขอใช้มาแลกรองเท้านะ อีกาน้อย ต่อไปห้ามขโมยของอีกนะ บ๊ายบาย
<laughs>
กัปตันปูปูสำเร็จภารกิจแล้ว ปูนปูน อ่ะ ชี่ชี่รับไว้สิ
ดีซี่รองเท้าของเธอ รองเท้าเต้นวิเศษไม่มีประโยชน์กับฉันเลยแถมฉันยังทำหายอีก
ชี่ชี่รองเท้าไม่มีพลังวิเศษหรอกนะ
ใช่แล้วรองเท้าเต้นวิเศษที่ใส่แล้วเต้นระบำเก่งไม่มีในโลกนะจ๊ะ ถ้าเราอยากเต้นให้พริ้วไหวแล้วก็ต้องขยันฝึกซ้อมจ้ะ
ฉันมั่นใจเธอต้องทำได้แน่ปูนปูน
โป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 
โอ้
ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ภารกิจดับเพลิงสำเร็จแล้วปูนปูน
ถ้าเกิดเพลิงไหม้ให้ตัดไฟก่อนทุกคนไม่เป็นไรนะ ฮะโดบี้กับบ๊อบบี้ล่ะ
อ๋อ
ครูแซนดี้เหมือนพวกเขาจะยังอยู่ในครัว
อะไรนะ
หัวหน้าดับเพลิงปูปูมาถึงที่เกิดเหตุแล้วปูนปูนหัวหน้าดับเพลิงปูปู
หัวหน้าดับเพลิงปู
ปูปูห้องครัวถูกไฟไหม้โดบี้กับบ๊อบบี้ยังอยู่ในนั้น
ปูปูช่วยเขาด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงดีซี่ให้เป็นหน้าที่ฉันเถอะไปอยู่ที่โล่งๆกันนะทุกคน
เด็กๆจ้ะไปทางนั้นเลยจ้ะ
เซ็นเซอร์จับความร้อนเปิดใช้งาน พบจุดความร้อนสองจุดจุดหนึ่งคือแหล่งกำเนิดไฟอีกจุดอยู่ในห้องเก็บของ โดบี้กับบ๊อบบี้อาจจะอยู่ในนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงปูปูเข้าช่วยเหลือด่วน ใช่จริงๆด้วยเป็นโดบี้กับบ๊อบบี้ โดบี้บ๊อบบี้อย่ากลัวนะฉันจะไปพาพวกนายออกมาเองปูนปูน
ฮะ ปูปูช่วยด้วยปูปูช่วยด้วย
ปูปูช่วยด้วย
ฮะมันคือกล่องเก็บของ ฉันมีวิธีแล้ว พวกนายปีนขึ้นไปบนกล่องฉันจะพาออกมาทางด้านหน้าต่างนะปูนปูน
เออเฮ้ย
เฮ้ย สูงจังเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะ โดบี้นายก็กระโดดขึ้นมาเหมือนกับฉัน
บ๊อบบี้ฉันฉันฉันว่าฉันทำไม่ได้หรอก
หาโดบี้ฉันเชื่อในตัวนายนะนายทำได้แน่
เออได้
โดบี้
บ๊อบบี้
เฮ้ย
ขอบใจนะบ๊อบบี้
อืม ฮะ
โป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 
โปโป
ฮ่าฮ่า
เฮ้ย เยี่ยมไปเลยพวกเรารอดแล้ว
เยี่ยมไปเลยพวกเรารอดแล้ว
ภารกิจดับเพลิงสำเร็จแล้วปูนปูน
เก่งมาก
ฉันจะปกป้องความปลอดภัยของทุกคนเองปูนปูน
ดีจังเลย
ตายแล้วใครทำความสะอาดจนเกลี้ยงแบบนี้เนี่ย
ว้าย
ที่แท้เป็นฉันเองที่ทำเค้กไหม้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะซูซานแต่เป็นผมกับบ๊อบบี้ปรับปุ่มบนเตาอบ
เลยทำให้เกิดไฟไหม้
ที่แท้ก็เป็นจอมซนอย่างพวกเธอเด็กๆใช้เตาอบกันเองมันอันตรายมากเลยนะ
ขอโทษครับครูแซนดี้ที่ทำให้งานวันเกิดเสียหาย
ขอโทษครับครูแซนดี้ที่ทำให้งานวันเกิดเสียหาย
แต่ฉัน ชอบปาร์ตี้ที่ทุกคนเตรียมให้จริงๆนะ
อ๋อ
ขอบใจนะจ๊ะเด็กๆ
เออ คือครูแซนดี้คะในตู้เย็นยังมีขนมแล้วก็ผลไม้ฉันจะไปเอามาให้เดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ
<laughs> นี่เป็นงานวันเกิดที่พิเศษน่าจดจำมากเลยจ้า